ทำไมจานเบรกต้องมีซ้ายขวา ถ้าเราจะดูยังไง วันนี้มีคำตอบครับ
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits.
พูดถึงจานเบรกนะครับ ถ้าเราจะดูซ้ายขวาเนี่ยดูไม่ยากและดูไม่ง่าย แต่วันนี้ที่ผมจะให้ดูนะครับก็คือตัวจานเบรกนะครับ การที่เราจะแยกซ้ายขวาเนี่ย อันนี้มันจะมีข้อสำคัญตรงที่ว่าพอเราจะใส่ไปครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นลายนี้มันจะอยู่ซ้าย ลายนี้มันจะอยู่ขวา ซึ่งมันจะช่วยในการจับผ้าเบรกให้มันดีขึ้น ถ้าเกิดเราจะดูนะครับ
Okay.
ดูยังไง เราจะมีจานเบรกที่เป็นจานสล็อตตัวตอร่องที่เป็นตรง อันนี้จะดูง่ายครับ เพราะว่าถ้าจานเบรกที่มันไขว้ลงมานะครับ ตัวลายจานเนี่ยแสดงว่าอันนี้อยู่ทางด้านขวาก็คืออยู่ข้างของคนขับ แต่ถ้าเป็นจานสล็อตหรือลายจานที่มันอยู่ตัวเส้นนะครับมันขึ้นมาข้างบนเนี่ยอันนี้คือต้องอยู่ด้านซ้ายก็คืออยู่ข้างคนขับนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยที่เราทำลายจานนี้ขึ้นมานะครับเหตุผลเพราะว่าพอเราขับรถไปนานๆนะครับจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนที่ดี คือจานเบรกของเดิมที่เป็นของ Runstop ครับมันเป็นไฮคาร์บอนอยู่แล้วแต่พอเราใส่ตัว option เรื่องของจานซอร่องเข้าไปเนี่ยจะช่วยในการระบายความร้อนได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราใส่สลับกันซ้ายขวาความร้อนมันอาจจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้น เพราะว่าเวลาเรากวักลมทางเรื่องของตัวคีบด้านในนะครับและเรื่องของการจับหน้าผ้าเบรกครับผ้าเบรกเนี่ยถ้าเราใส่กลับด้านกันนะครับโอกาสที่จะทำให้ตัวผ้าเบรกกับตัวจานมันอาจจะจับไม่เต็ม หรืออาจจะเหมือนฝืนนะครับทำให้ตัวคราบเขม่าผ้าเบรกบ้าง
Okay.
หรืออาการที่เราเบรกหนักๆแล้วทำให้เบรกเฟดเนี่ยมันจะช่วยไม่ได้ แต่ถ้าคุณใส่ตรงซ้ายขวาเนี่ยครับตัวซอล่องเนี่ยมันจะช่วยในการกวาดหน้าผ้าเบรกให้มันเรียบขึ้นนะครับและสามารถที่จะกวาดลมเข้าไปที่ตัวล้อเพื่อที่จะให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้น นี่ก็คือการแยกซ้ายขวาชัดเจนครับอันนี้คือดูวิธีง่ายๆ ซึ่งจานเบรกแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ อย่างของ Runstop เองเราจะมีตัวลายจานที่มันเป็นตัวสล็อตอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็จะมีตัว FSC ที่เป็นจานขนาดเดิมนะครับ เราก็สามารถดูลายจานตัวหลักได้เลยนะครับ ว่าอันไหนอยู่ด้านขวาอันไหนอยู่ด้านซ้าย ในส่วนของตัวซอล่องนะครับ อันนี้เราก็รู้แล้วว่าประโยชน์ของซ้ายขวาเนี่ยมันเป็นยังไง และสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมนะครับข้อดีสำหรับเจาะรูซอล่องตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้เบรกหนักๆนะครับ อันนี้มันจะช่วยในเรื่องของการคลายความร้อนที่ดีขึ้น เพื่อที่จะลดเรื่องของอาการเบรกเฟดนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันต้องอยู่ที่ว่าเราใช้ผ้าเบรกแบบไหนด้วย เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราใช้ผ้าเบรกที่ไม่ได้ตอบโจทย์กับการใช้งานของเราเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เกิดเสียงได้
Okay.
หรืออาจจะทำให้ผ้าเบรกเนี่ยกินไม่เต็มได้ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ปัจจัยตัวผ้าเบรกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนละกัน แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็อาจจะรู้แล้วว่าจานเบรกซ้ายขวาเนี่ยดูยังไง และข้อดีของมันคืออะไรนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ